แค่นี้เนาะ มันนี่เป็นชัด เออ
ป้าผมก่อน นอนวันที่ 29 แหละ
มันจะมีรูปพระราชินีที่
ปิดไฟสิ อันนี้ก่อน กินอ่ะ แผ่นสั้นมัน
นี่ก่อน
เรามี 70
นะ ใกล้เนี่ย เห็นใกล้เห็นไกลคอปึ้ง
อาตมาภาพก็เป็นคนไข้ของพระสมเด็จพระแม่เจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่ พ.ศ. 2525 มา ท่าน ทีแรกท่านทราบข่าวจากชาวบ้านไปกราบทูล ท่านได้ทรงทราบตอนที่เสด็จมาแม่เมาะครับ แม่เมาะที่จังหวัด ที่อำเภอสอง เปิ้นทราบที่ชาวบ้านกราบทูลทราบคนนั้น หลัง 2-3 วันแล้วก็ได้เสด็จมาที่วัด วันที่ 25 มีนา 2525 ตั้งแต่นั้นก็เลย เรื่องที่ท่านได้ทรงอนุเคราะห์รับไว้ใน ความอุปถัมภ์ของพระองค์ท่าน ตลอดมา ท่านก็ช่วยเหลือ ในนั้นจตุปัจจัยใช้จ่ายในการเป็นอยู่ที่รักษาตัว ตลอดมา ที่แรกก็ท่านก็พระราชทานให้ เดือนละ 1,000 บาท คนอยู่อุปถากอีก 1,000 บาท หลังจากตอนนั้นก็ท่านก็พระราชทานมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึง พ.ศ. 2553 ก็มาถึงหยุดเครื่อง 80,000 บาทถ้วน แล้วก็ คนอุปถากอีก 3,000 แต่ถึงวันนี้ก็บ่จะอยู่แทนนั้น คนอุปถากนี่ต้องเพิ่ม เอาไป 20,000 เพราะทำภาระธุระหนักทุกอย่าง ทำแต่แทนตั๋วทุกอย่าง เพราะเขาบ่มีตี๋นมีมือมีหยังก็ เขาอุปถากทุกอย่าง ทั้งกลางวันกลางคืนตลอดวันนี่นะ ก็เลยเพิ่มมาเป๋น 20,000 บาท คนอุปถาก อันนี้ ก็มาถึงวันนี้ก็ได้รับทราบข่าวจาก สมเด็จพระแม่เจ้า พระบรมราชินีนาถถึงสวรรคต นี่เจ้ามาคนนั้นก็มาบอก คนนี้ก็มาบอก ก็เลยทราบฟังข่าวตลอดมา จนกระทั่งเมื่อวานนี่ดูข่าวตลอดวัน ก็ ความรู้สึกก็เหมือนกับใจหาย ถึงขาดร่มโพธิ์ร่มไทรไป ก็ มีขาดตี้ปึ้ง ก็ ในใจนี่ก็ อยากหื้อพระท่านมีพระชนมายุสัก 100 หรือ 120 ปี๋ ในใจ๋กึ๊ดตลอดมา เพราะว่าท่านมีพระคุณต่อ มากมายเหลือเกิน ขั้นของชีวิตเรา เปิ้นขอชีวิตไว้ <laughs> ตรงที่มารับทราบข่าวเปิ้นเขียนจดหมายน้อยมา ชาวบ้านบอกว่าท่านโดนลดลงเตียง เดี๋ยวฆ่าตัวตาย พระทราบเดี๋ยวนี้ก็เขียนจดหมายน้อยบอกว่า ขอนิมนต์ท่านชีวิตไว้อยู่กับศรัทธา ต่อไป ของนึกว่าเป็นเรื่องของเว้นคนกรรมมันจะปลอบใจไปอย่างนี้ หลังจากนั้น อาตมาภาพก็บ่ได้คิดฆ่าตัวตาย ตลอดมา จนกระทั่งบัดนี้ เกิดจากไปคราวนี้ ก็รู้ก็ เสียใจ เป็นค่าที่พึ่งเนี่ยทั้งว่ามาลองกิน ก็ขอ จะทำบุญกุศลอย่างต่างๆส่งไปถึงท่าน เรื่อยๆ เพื่อส่งพระดวงพระวิญญาณของเราไปสู่ สวรรค์ ขอไร้พบที่ดีที่สุด ถึงไปถึงชั้นดุสิตก็ยิ่งดี ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ ก็อย่า สบายใจ ที่ประชาชนชาวไทยทั้งหลายแสดงความเศร้าโศกเสียใจอะไรรักพระองค์ท่าน มาดูแล้วก็อันดับก็ร้องไห้ทุกครั้งเลย น้ำตาอาบหน้าทุก ครั้งนั่งอยู่คนเดียว ฉะนั้นจึงเศร้าเสียใจ ผู้ที่มันบักคุณของเรา จากไป
ครับ จะต้องเท้าเอาหลุมกันบอกอะ
ไอ้ ตำบลวังทงเนี่ยเดิมทีที่วัดน่าจะมีอยู่ประมาณ
เอา ใบนั้น มาแล้วพระองค์ที่จดไปเลย ที่ไหนครับ
5-6 ไร่ประมาณเนี่ยครับ แต่พอ ส่วนหนึ่ง ด้วยพระบารมีด้วย สมเด็จเปิด เพิ่นก็เอามา ซื้อที่ เพื่อขยายวัด ครับเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาประมาณนี้ครับ
แกน ส่วนของแต่ก่อนแล้วมันห้ามเรา
วันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ครับจื่อส่วนแล้วก็จื่อ
เก็บเงิน ฝากไว้ของเนอร์เพราะอายุคนนักเลย
อ๋อ
มันสั่งผู้ว่า หัวหน้าพัฒนาคนก็เลยมา
จะได้ตีกันแค่อย่างกัน
อย่างกันมาได้แหละ
อย่างแค่ ตี้มันมีหูปตี้แบบตั้งโต๊ะหมู่อย่างไว้ทั้งติ๊กๆไป
ไปซื้อไปผัดเป็น 40 ไร่
ครับ เดิมทีอ่ะอันนี้คือกำแพงวัดเดิมนะครับ จะตัดไปนี่แล้วก็อ้อมก่อนถึงฌาปนสถานนะครับ ข้างหลังนี่ไปทั้งหมดเนี่ยเพิ่มแห่งประมาณ 40 กว่าไร่
ตอนเป็นน้าเขา
นะครับ ตลอดระยะเวลา
น้าใส่เจน
20 กว่าปีเนี่ย
น้าไม่จื่นเออแต่กันแม่
เพิ่นได้ ใจ ปัจจัยนะครับเนาะ
แม่ติ้นแม่
ที่ได้จาก
ลี ใส่เจน
พระนางเจ้าสิริกิติ์
ไม่จื่นเป็น
พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับเนาะ
ใช่ คนใครว่า
เพิ่นก็
ก้นรุ่นของลูก
เอามาซื้อตี้
ว่าอะไรอย่างก็ไป
นะครับซื้อตี้เพื่อเป็นนั้น ใช้เป็นสถานที่ในการเผยแพร่ศาสนาครับ ประดูนะครับ
ไม่หายาก
ครับ พ่อ ครับ อายุมา20 กว่าปี ที่ได้เขาเพิ่นได้ตีมาป้าเพิ่นกันเลย
เนี่ยประมาณ76 มีน้ำห้วยไหล
ครับ ในส่วนของตำบลวังธง แล้วก็วัดเวียงตั้งนะครับซึ่งเป็นวัดที่พระคุณเจ้าเจ้าวาดวัดเวียงตั้งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก พระ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาโดยตลอดตั้งแต่ท่านอาพาธครับ เพื่อเป็นการสำนึกในพระ มหากรุณาธิคุณ ทางวัดเวียงตั้ง กับอบต.วังธงพร้อมด้วย พระสงฆ์นิกรประชาชนตำบลวังธงนะครับ ก็จะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็ถวายน้ำสงฆ์ พระบรมศพ เบื้องหน้าพระ ฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ครับในวันที่ 29 แล้วในตอนเย็นก็จะมีการสวดอภิธรรม ในคืนวันที่ 29 ซึ่งนำโดยพระคุณเจ้าพระอธิการประดิษฐ์เจ้าอาวาสวัดเวียงตั้ง ครับ
นอนกับตัก
วันนั้น
เปิ้นอยาก
เดี๋ยวนี่
เงินส่วนตัวเปิ้นเปิ้นบ่ใช้งบวัด